มีอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ผมถือว่าเป็นเรื่องราวที่สำคัญมาก แต่ผมจะขอเล่าจากความทรงจำก็แล้วกันนะครับ ของการพบกันของสองพระมหาเถระ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในสองสายธรรมะปฏิบัตินะครับ คือสายวิชาธาตุของหลวงปู่อย่างหลวงปู่หมุนนะครับ กับสมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยววัดสะเกตนะครับ ซึ่งท่านปฏิบัติ ได้ธรรมะขั้นสูงมาก ผมรวบรวมเอาไว้ในเกี่ยวกับ เป็นหลากหลายเรื่องราวความทรงจำนะครับ เกี่ยวกับหลวงปู่หมุน และครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผมก็อยากบันทึกเอาไว้นะ ไม่อยากให้สูญหายไปกับกาลเวลา แต่เรื่องเนี้ยผมก็จำได้ไม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอยากให้ผู้ในอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะครับ มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งหรือผู้ที่รับรู้เรื่องราวเนี้ย ของการได้พบกันของสองพระมหาเถระ คือ สมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยวนะครับ กับ หลวงปู่หมุนนะครับ เพราะนี่ผู้ที่เคยเล่าให้ฟังตอนนั้นเขาเล่าให้ผมฟังที่วัดสุทัศน์อีกครั้งนะเล่าจากความจำแล้วมันก็นานมาก แต่ไม่อยากให้เรื่องเนี้ยหายจากประวัติศาสตร์นะครับผม เอาเป็นว่าผมจะเล่าพอที่ ผมเล่าได้กันละกันและพอจำได้นะครับ ถ้าใครรู้เรื่องราวที่เต็มส่วนหรืออยู่ในเหตุการณ์ ผมก็อยากให้มาเขียนเล่าข้างล่างเหมือนกันนะ ไม่อยากให้เรื่องนี้หายไป เอ่อ เรื่องราวเนี้ยนะครับ ผู้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเล่าให้ฟัง ที่คณะเจ็ดวัดสุทัศน์ในสมัยนั้น เพราะว่า ท่าน ให้รูป ผมไปเช่าวัตถุมงคลหลวงปู่หมุน ซึ่งตอนนั้นมันก็ถูกแสนถูกนะครับ และ ท่านก็ให้รูปหนึ่งมา ที่ สมเด็จเกี่ยว สมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยววัดสะเกตนะครับ ผมเคยได้พบกับหลวงปู่หมุนและเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่หมุน ท่านผู้นั้นเล่าให้ฟังว่า เอ่อมีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งจัดงาน และเชิญ พระมหาเถระหลายองค์มานะครับ หนึ่งในนั้นคือหลวงปู่หมุนกับสมเด็จพุฒาจารย์นะครับ เกี่ยววัดสะเกต จำไม่ผิดน่าจะเป็นนายพลทหารอากาศหรือเปล่านะที่เขาเล่าให้ฟังนะ ความจำผมก็เลือนลางเต็มที อ่าพอได้เจอกันเนี่ย เขาถ่ายรูป นะครับ มีช่างกล้องนะถ่ายรูปปรากฏว่ากดชัตเตอร์ไม่ได้ สมเด็จพุฒาจารย์เนี่ยก็หันไปทางหลวงปู่หมุนนะครับ เขาเล่าประมาณนี้นะ แล้วก็ ท่านก็บอกว่าเหมือนว่าให้ต้องกราบขออนุญาตหลวงปู่ก่อนนะครับ แล้วสมเด็จพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า หลวงปู่หมุนเนี่ยนะครับเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาก หลวงปู่หมุนก็คุยกับสมเด็จพระอาจารย์ว่าสมเด็จพระอาจารย์และสะเกตเองก็เทศดีมาก คือท่านนั่งฟัง นะครับ สมเด็จพุทธาจารย์เนี่ยเทศ สมัยนั้นท่านบอกว่า เหมือนท่านนั่งฟังทางไกลมา เพราะสมเด็จพระอาจารย์ท่านจะ เปิดนะครับผมคำเทศนาท่านเนี่ยนะครับหรือมี การอบรมพระเณรเนี่ย ท่านก็ตามมานั่งฟังอยู่ด้วยหลายรอบท่านบอกว่าสมเด็จพระอาจารย์น่ะ สอนลูกศิษย์ดีมากนะครับท่านชอบหลวงปู่หมุนนะ ท่านบอกว่าสมเด็จพระอาจารย์เกี่ยวนะสอนลูกศิษย์ดีมาก คือในสมัยนั้นก็มีคนถามขึ้นว่าแล้วหลวงปู่หมุนมาวัดสะเกษเหรอ เขายืนยืนอยู่หลายคนนะเขาบอกว่าเหมือนหลวงปู่หมุนเนี่ย นั่งทางไกลมาฟังอันนี้นะเท่าที่ผมเท่าที่ผมเอ่อ ยืนฟังอยู่วันนั้นนะครับเพราะมีคนถามขึ้นว่าเอ๊ะ แล้วหลวงปู่หมุนมาวัดสะเกษตอนไหนเพราะปกติท่านก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับเป็นปกติของท่านน่ะ อ่าในสมัยนั้นเหมือนมีคนถามขึ้น แล้วเขาบอกว่านี่แหละ เพราะหลวงปู่หมุนรู้รายละเอียดด้วยว่า ท่านอบรมนะช่วงนั้นรู้สึกในวันเสาร์อาทิตย์อะนะครับทั้งเทปอะไรเนี่ยหลวงปู่หมุนให้รายละเอียดเลยว่า แม้แต่เทปที่เปิดในวัดเนี่ย ก็ดีสอนดีมากประมาณนี้นะ ที่ผมยืนฟังอยู่บอกแล้วว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเรื่องมันก็นานแล้ว ก็บันทึกไว้ก็แล้วกันถ้ามีใครรู้เรื่องราวจริงๆ เพราะเหมือนในวันนั้นก็มีคนถามขึ้นหลายประเด็นนะฮะเรื่องเนี้ย ผมก็ยืนฟังก็งงๆอยู่ในสมัยนั้น อ่าถ้ามีใครรู้เรื่องราวจริงก็ช่วยมาเล่านะครับไขข้อสงสัยของผมด้วยเหมือนกันนะและ อยากได้ฟังเรื่องราวที่มันนะครับเต็มส่วนจริงๆนะครับถึงยังไงนะครับจะไม่เต็มร้อยนะแต่อยากบันทึกไว้ก่อนว่าสองพระมหาเถระเนี่ย
ก็อาจ
เคยได้เจอกันนะครับผมถ้าถามผมจริงๆผมไม่แปลกใจนะเพราะว่าสมเด็จพุฒาจารย์เองเนี่ยผมก็เคยทำบุญอยู่ด้วยบ่อยมากและรู้ว่าท่านนะครับผม รู้อะไรทางไกลได้ หลายหลากหลายเรื่องราวอะแล้วก็เกี่ยวกับพระเหนือโลกนะมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่สมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยวเนี่ย วัดสะเกษพระดีพระสำคัญองค์หนึ่งนะไขข้อสงสัยแบบทางไกลให้ ว่าหูท่านยาวแล้วก็จิตท่านไวมาก ส่วนหลวงปู่หมุนเองผมก็ไม่สงสัยอะ เพราะอย่างที่เล่าให้คุณฟังหลายรอบว่าผมเจอพลังงานสุดแสนพิสดารล้ำลึกมาเอง นะครับหลายหลายรอบด้วยถ้าท่านจะนั่งฟังทางไกลมาก็ไม่แปลกนะครับผม เพราะมากกว่านี้ท่านก็ทำมาแล้วไง เออตอนที่ผมยิงจิตไปหาท่านน่ะทดสอบท่านน่ะ แล้วเกิดพลังเนี่ยอย่างที่เล่าให้คุณฟังโอ้โหไม่เคยเห็นเลย นะครับผม ผมก็อยากจะบอกไว้ตรงนี้เพราะว่าผมเคยพบมาเองความพิเศษของพระมหาเถระทั้งสององค์คือสมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยวเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่พระดีที่หลวง หลวงพ่อฤาษีเคยแนะนำเอาไว้นะครับผม มีสี่องค์มีสี่สมเด็จในตอนนั้น เหมือนเป็นท่านเป็นตัวแทน นะครับ ของวิชาธรรมกายเพราะท่านปฏิบัติได้สูงมาก ผมเคยไป นั่งนะครับตอนที่ท่านทำวัดไปทำบุญด้วยบ่อยนะครับ เออก็เห็นเลยว่าท่านจะสอนนะครับสวดมนต์เสร็จจะคนจะเข้าไปถวายเงินผมก็ ทำสภาวะดู เห็นคลื่นท่านอ่ะมันสับเข้าไปในธรรมกายขั้นละเอียดแล้วคนที่ไปทำบุญถวายปัจจัยอ่ะมันจะมีแสงของธรรมกายครอบเป็นภูเขาอ่ะเป็นภูเขาบุญนะคุณครอบกลับมายิ่งทำความละเอียดท่านเดินวิชาเร็วมากนะครับเดินเร็วแรงและสว่างไปหมดเลยคนที่ไปทำบุญถวายปัจจัยอ่ะ หรือถวายดอกไม้แต่ก่อนก็จะมีนะครับตอนที่ท่านทำวัดเสร็จลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีนะก็จะนัดกันไปนะครับ ในทุกครั้งเสาร์อาทิตย์นะที่ผมเคยไปถวายดอกไม้กับท่านเนี่ย แต่จริงๆลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีเขาจะไปเรื่อยแล้วผมว่าเอ๊ะทำไมเข้าไปบ่อยจังเลย ผมก็ ไปไปด้วยหลายรอบละนะครับบ่อยครั้งมากอะ ในสมัยนั้น ก็เห็นเนี่ยว่าเอ๊ะการ นะครับที่ท่านเดินวิชาท่านก็เดินวิชาครับเลยเห็นกายของท่านนะก็ซ้อนไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ไม่รู้กี่วรกายเลยตามหลักของธรรมกายเดินกลางแล้วจะมีคลื่นภูเขาบุญนะคุณกระแทกกลับมานะม้วนอ่ะเหมือนม้วนนะครับม้วนตวัดม้วนตวัดและหายเข้าไปศูนย์กลางกายคนถวายเป็นภูเขาขนาดใหญ่นะนะยิ่งท่านซ้อนวิชาเร็วขนาดไหนเนี่ย คนคนนั้นก็จะแบบได้บุญนับไม่ถ้วนอ่ะผมก็นะครับทำสภาวะตามดูอยู่ว่าเอ๊ะทำไมลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีเนี่ย ในหลายหลายท่านที่เก่งมโนวิธิถึงชอบมาถวายตอนที่ท่านสวดมนต์ทำวัดตอนนั้นจะมีการนั่งสมาธิกับท่านด้วย เออผมก็ พิสูจน์ความจริงด้วยตัวเองดีกว่าเพราะอาจารย์มหาเมฆเคยสั่งว่า แม้แต่ฝึกวิชาธรรมกายนะอยากให้ไปเรียนวิชาไสยของสำเร็จรุ่นวิชาธาตุเพราะเราจะต้องใช้กายมนุษย์เนี่ยนะรักษากายมนุษย์ เอาไว้นะครับเป็นฐานทัพของพลังงานในหลักของวิชาธรรมกายเพราะฉะนั้นเนี่ย สายสำเร็จรุ่นจะสำเร็จวิชาธาตุขั้นสูงเพราะวิชาธรรมกายเนี่ยแก้ปกครองในละเอียดอาจารย์มหาเมฆสายหนออีกครั้งอาจารย์ผมสายหนอเล่าให้ฟัง นะครับว่าถ้าจะมีธาตุธรรมสามภาคประลองฤทธิ์วิชาธรรมกายวิชาพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนหรือวิชาของหลวงปู่ดูเนี่ย คือแก้สภาวะในละเอียดแก้ในภาคปกครองละเอียดนะครับเพราะธาตุธรรมนะ ในด้านนามธรรมเนี่ยนะครับ ธรรมะสามประเภทนะครับที่จะขัดแย้งและประมูลฤทธิ์ปกครองกัน ตามที่หลวงพ่อวัดปากน้ำบอกอาจารย์มหาเมฆบอกมีจริงทั้งพระทั้งมารและภาคกลางแต่สายสำเร็จดุลจะสำเร็จธาตุ อาจารย์บอกว่าสายวิชาธาตุ ก็ต้องไปเรียนรู้เพราะว่า นะครับ ธาตุสี่นะมันปกครองโลกคุณ นะครับผมธาตุหยาบเนี่ยต้องอาศัยธาตุสี่ประมูล นะครับประมวลกันเหมือนกันในความเข้มแข็งของวิชาธาตุเนี่ยเอาไว้เรียนเพื่อนะครับปกครอง ในโลกหยาบคุมวิชาธาตุได้เนี่ย นะครับเราก็นะครับจะสามารถใช้ชีวิตได้ปลอดภัย เป็นหลักการปกครองในโลกหยาบในโลกแห่งความเป็นจริง นะครับโลกที่มีรูปเนี่ยนะครับวิชาธาตุของสายสำเร็จลุนหรืออีกหลายสายที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาธาตุเราจะต้องไปศึกษา และถ้าได้สองพุทธวิชานี้คือวิชาธาตุของสายสำเร็จลุน กับเรียนวิชาธรรมกายขั้นสูงนะครับหรือวิชาหลวงปู่ดูวิชาพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนที่พูดถึงธรรมะระดับสูงเนี่ย นะครับเอามาประกอบเป็นตัวเราท่านบอกว่าจะไร้เทียมทานไร้ขอบเขตเลย ท่านบอกว่าจริงๆหลวงพ่อวัดปากน้ำก็สอนมันจะมีการเดินนะครับดินน้ำลมไฟ แต่ละเอียดขึ้นไปเนี่ยต้องไปศึกษาสายสำเร็จลุนเพราะว่าเขา ด้านนี้โดยเฉพาะ นะครับก่อนทำวิปัสสนาท่านบอกสายสำเร็จลุนก็สำเร็จวิปัสสนาขั้นสูงมีหลายสายอะที่พูดถึงวิชาธาตุนะครับผมโดยตรง มันจะจำเป็นมากในการรักษาคนรักษาตัวเอง อ่าอาจารย์มหาเมฆก็บอกประโยชน์ทั้งวิชาธาตุกับวิชาธรรมกาย ขั้นสูงก็ นะครับบอกให้คุณฟังเท่านี้ก็แล้วกันว่าสองพระมหาเถระในสองสายเนี่ย ที่มีคุณธรรมขั้นสูงเคยพบกันนะครับผมก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าทั้งสององค์เนี่ยผมเคยพบความพิเศษมาเองนะครับ
สนใจก็ช่วยอุดหนุนนิดนึงนะครับ <laughs> ในหนังสือนะจะเล่าไว้อย่างละเอียดหลายหลากหลายเรื่องราว นะครับผม เออในอีบุ๊กก็ได้นะครับถ้าสนใจจะช่วยอุดหนุนนะครับอ่ะมาคุยเรื่องนี้ต่อ
แต่อยากรู้เรื่องจริงเท่านั้นเอง เออก็ไม่อยากเต้านะฮะผมก็เล่าในส่วนที่ยืนฟัง นะครับอาจจะไม่เต็มร้อยแต่อยากบันทึกเอาไว้แต่เรื่องราวพิเศษเกี่ยวกับหลวงปู่หมุนนะมีพระมากมายนะครับ พระที่มีคุณธรรมพิเศษฝ่ายวิปัสสนาสมาธิหรือพระเกจิมากมายบอกถึงความพิเศษรวมถึงฆราวาส ที่มีอานุภาพญาณอย่างรู้ก็หลายท่านนะครับที่เคย ได้ให้ ตรวจจับพลัง ของวัตถุมงคลหลวงปู่หมุน และท่านก็กล่าวประมาณนี้หลายท่านเลยล่ะถึงความพิเศษความพิสดารของจิตหลวงปู่หมุนนะครับมีหลากหลายเรื่องราวมากในสมัยนั้น ที่คนใกล้ตัวผมเจอเองนะไม่ใช่เรื่องเต้าเรื่องเล่า เอามาโม้ปั่นวัตถุมงคลไม่ใช่ เพราะสมัยนั้นถึงบอกแล้วว่าถ้าไม่ดีจริงอะคุณโม้ให้ตายมันก็จะดังแป๊บเดียวแล้วก็ดับนี่ของหลวงปู่หมุนก็จะยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ก็อยากฝากเอาไว้ก็แล้วกันว่า นะครับว่า อย่างน้อยเนี่ยครับ ก็มีพระดีองค์หนึ่งนะครับที่ศรัทธาหลวงปู่หมุนมากก็คือสมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยววัดสะเกตและไม่ใช่แค่นั้นนะครับ อีกหลายหลายท่านไม่ว่าธรรมยุตหรือมหานิกายนะ ครับก็ฝากไว้นะครับบันทึกเรื่องราวไว้ ไม่อยากให้เรื่องนี้หายไปกับกาลเวลาเพราะว่าย้อนกลับไปถามหลายคนก็หลายคนก็งงๆเหมือนกันเพราะว่า มันนานแล้วนะครับเรื่องราวเนี้ยนะครับ แต่ผมเห็นว่าสำคัญไง ก็ขอเล่าฝากเก็บไปก็แล้วกันนะครับถ้ามีใคร อยู่ในเหตุการณ์หรือมีรายละเอียดปลีกย่อย ให้รายละเอียดได้มากกว่านี้อยากให้มาพิมพ์เล่ากันนะครับเพราะผมก็จำหลายเรื่องนะครับจากความทรงจำมันก็ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าขอบันทึกเรื่องราวนี้ไว้อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับสำคัญเกี่ยวกับ การพบกันของสองพระมหาเถระ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับทั้งสองท่านนะฮะผม เล่าเก็บเอาไว้ในความทรงจำ นะครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับผมอาจจะสั้นๆ แต่ว่ามันมีความหมายนะครับผม ฝากเอาไว้นะครับมีอีกหลายสตอรี่เกี่ยวกับหลวงปู่หมุน นะฮะ ผมก็พยายามหาหลากหลายแง่มุมเกี่ยวกับท่านและ พระพิเศษใน สายท่านมาเล่าให้ฟังนะครับขอบพระคุณ